ถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่อยากจะให้เงินมหาศาลไหลเข้ามาสู่ตัวคุณและนี่คือสัญญาณที่บอกว่าเงินกำลังมาหาคุณคุณรู้จักและเชื่อในกฎแห่งแรงดึงดูดหรือเปล่าคุณเองหรือเปล่าที่กำลังสนใจเรื่องนี้และหวังว่าไม่กี่คนที่ดูวิดีโอนี้จะรู้และเชื่อในกฎแห่งการดึงดูดและนี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคุณในการดึงดูดความมั่งคั่งที่กำลังมาหาคุณ หาคุณเองศึกษาคนที่เขามีความร่ำรวยและความมั่งคั่งพวกเขาพูดกันบ่อยมากเกี่ยวกับสิ่ง,งต่างๆเช่นพลังแห่งการคิดบวกพลังแห่งการสร้างภาพกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยจะสําแดงทุกอย่างให้ปรากฏขึ้นดังนั้นมันก็อยู่ที่ว่าคุณคิดถึงความอดุดมสมบูรณ์ร่ำรวยและความสำเร็จหรือว่าคุณไปโฟกัสที่ความขาดแคลนการไม่มีเงินกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่คุณคิดเนี่ยเป็นสัญญ,ญาณที่ทรงพลัง และจิตตสนุกของคุณมันจะไม่แยกแยะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันคือหนี้สินหรือว่าทรัพย์สินหรือรายได้สิ่งนั้นเนี่ยมันดีหรือไม่ดีแต่เชื่อเถอะว่าหากคุณคิดถึงความมั่งคั่งความมั่งคั่งก็กําลังเดินทางมาหาคุณเช่นเดียวกันและให้คุณเริ่มสังเกตสัญญาในชีวิตคุณตัวละครใดในชีวิตที่เข้ามาหาคุณสนับสนุนคุณหรือว่าทําให้คุณจุกคิดในบางเรื่องที่คุณเนี่ยจำเป็นต้องคิด หรืออาจจะคาดไม่ถึงให้คุณสังเกตเหตุการณ์ต่างๆและเมื่อคุณเนี่ยฝึกคิดให้มากขึ้นในเชิงบวกคุณจะเริ่มมองเห็นว่าทุกอย่างดีเนี่ยเริ่มเข้ามาให้จับสัญญาณว่าทุกอย่างที่เข้ามาคือสิ่งที่คุณกําลังตั้งใจเดึนดูดอยู่หรือเปล่าหากมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการคุณก็กําลังเดินดูดมันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะต้องย้ายโฟกัสไปยังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆให้คุณเนี่ยพยายามคิดในแง่บวกเกี่ยวกับเงินมากขึ้น เกี่ยวกับความสาเร็จความร่ํารวยมากขึ้นคุณอาจจะเริ่มต้นสังเกตเห็นว่าตัวละครในชีวิตของคุณนั้นเปลี่ยนไป่ีนี้สามารถเกิดขึ้นได้สองทางคุณอาจจะมองเห็นคนทั่วไปเนี่ยที่เขาเนี่ยมาพูดถึงบางสิ่งให้คุณเนี่ยต้องคิดถึงสิ่งนั้นหรือว่ากลุ่มเพื่อนที่เข้ามาในชีวิตคุณหรือบางคนที่ย้ายออกไปจากชีวิตคุณคุณเริ่มที่จะเห็นคนบางคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนใหม่คุณคนรู้จักในตอนนี้ที่เขาเนี่ยจะพาคุณเข้าใกล้ความสําสเร็จ ตัวละครเหล่านี้จะเปลี่ยนไปจากสิ่งที่เรียกว่าความคิดในจิตใต้สำนึกบางคนเนี่ยมีความมั่งคั่งต่ำเพราะพวกเขาก็คิดถึงแต่สิ่งนั้นความขาดแคลนแต่คนที่มีจิตใต้สำนึกสูงส่งเนี่ยเขาก็มักจะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ร,ำร่ำรวยเพื่อนในด,ดีเหตุการณ์ดีดเข้ามาและคุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเมื่อคุณปรับความคิดไปที่เชิงบวกว่าคุณต้องการความร,ำร่ำรวยทุกสิ่งที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมด ผู้คนสถานการณ์เวลาต่างๆทุกๆเรื่องเลยมันก็กำลังปรากฏตัวในความเป็นจริงของคุณนั่นเองและนั่นจะเป็นสัญญาณที่ยิ่งใหญ่หากคุณสังเกตความมั่งคั่งที่กำลังเข้ามาหาคุณและทีนี้มาสังเกตดูการใช้ใจ่ายของคุณที่เป็นสัญญาณว่าเงินกำลังจะมาหาคุณหากวันนี้คุณมีการใช้ใจ่ายอะไรก็ตามในชีวิตประจำวันให้คุณสังเกตตัวเองและคุณจะเริ่มพบว่า คุณกำลังซื้อของและซื้อทุกอย่างอย่างไร้กังวลน,นั่นเป็นสัญญาณขนาดใหญ่ว่าความมั่งคั่งกำลังเดินทางมาหาคุณเพราะว่าคุณไว้วางใจในเงินความมั่งคั่งเนี่ยที่คุณจะได้รับมาจากความไว้วางใจในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ก็ต้องไว้วางใจว่าเงินก้อนใหญ่เนี่ยจะเข้ามาหาคุณนั่นหมายความว่าหากคุณเนี่ยไม่กังวลกับการใช้จ่ายหรือการทําอะไรก็ตามเกี่ยวกับเงินสัญ,ญญาณเนี่ยกำลังบอกชัดเจนว่า ความมั่งคั่งจะเข้ามาหาคุณกฎแหงแรงนินดูดไม่สนใจว่าคุณกำลังรับเงินหรือว่าจ่ายเงินกดแหงแรงนินดูดเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ความสนใจจริงๆเกี่ยวกับเงินสิ่งใดก็ตามที่เราเนี่ยให้ความสนใจสิ่งนั้นก็จะเติบโตและเงินก็ไม่ต่างกันเงินจะเติบโตและเติบโตมากขึ้นในที่ที่มันถูกใช้และคิดถึงมันบ่อยที่สุดในขณะเดียวกัน ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นและการใช้จ่ายที่มากขึ้นอาจจะเป็นสัญญาณขนาดใหญ่ที่ความมั่งคั่งของคุณกำลังมุ่งไปข้างหน้าและท่านนั้นเป็นแนวคิดที่น่าสนใจสำหรับคุณคุณอาจจะบอกกับตัวเองว่านั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าฉันจะเก็บเงินอมเงินหรือว่าใช้เงินเงินเนี่ยก็จะเพิ่มปูนขึ้นมากขึ้นทุกทีเพราะฉะนั้นเศรษฐีเนี่ยเขาเต็มใจจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อให้เขามีความสุขกับสถานที่เที่ยวเสื้อผ้ารถ บ้านหรืออะไรก็ตามที่มันสนองอิสรภาพของพวกเขาเพราะฉะนั้นคุณเองก็เช่นเดียวกันไม่ว่าจะรับหรือจ่ายจิตตั้งนึกสนใจเพียงแค่ความรู้สึกเกี่ยวกับเงินเท่านั้นให้คุณนะครับเริ่มฝึกจับสัญญาณจักรวาลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผู้คนเนี่ยนำอะไรมาพูดกับคุณบอกกับคุณหรือว่าคุณเห็นอะไรในโซเชียลเมีเดียหรือว่าความเป็นจริงก็ได้หรือว่าการใช้ใจ่ายของคุณเป็นอย่างไรคุณคิดระวังใจกับเงินอย่างไร หรือว่าการรับเงินเข้ามาคุณคิดกับเงินอย่างไรตอนที่คุณเนี่ยสร้างรายได้ได้มากขึ้นคุณคิดอย่างไรตอนที่คุณเนี่ยจับใจออกไปคุณคิดอย่างไรหากการรับรู้ของคุณเนี่ยโฟกัสไปเพียงแค่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขความมั่งคั่งนั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณมากขึ้นมากขึ้นเงินจำนวนมากน้อยแค่ไหนก็ตามจะเข้ามาหาคุณตามความรู้สึก การรับรู้ของคุณและการให้มุมมองต่างๆเกี่ยวกับเงินของคุณไม่ไว่าจะเป็นการรับหรือการจ่ายถ้าคุณเนี่ยมีอารมณ์ที่รู้สึกแย่และกดดันเวลาที่คุณต้องจ่ายเงินเช่นจ่ายค่าน้ำมันจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าบัตรเครดิตเมื่อคุณเครียดและเป็นทุกข์คุณก็จะดึงดูดความทุกข์และความเครียดเข้ามามากขึ้นฝึกจับความคิดและความรู้สึกของคุณเนีทันว่าในขณะที่คุณจ่ายเงินคุณคิดอะไรในหัว ในขณะที่คุณรับเงินคุณคิดอะไรในหัวเพราะฉะนั้นเมื่อคุณฝึกจับความคิดได้แล้วคุณก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยมีอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่มีเงินเป็นทุกข์แน่นอนว่าเมื่อคุณจับมาได้แล้วรีบย้ายโฟกัสไปยังความอดมสมบูรณ์และร,ร่ํารวยเพื่อให้คุณเนี่ยได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าสถานการณ์ความเป็นจริงตอนนี้ การเงินของคุณเนี่ยอาจจะดูย่ำแย่และไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่แต่กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าคุณจําเป็นต้องฝึกที่จะหลอกสมองว่าฉันมีแล้วฉันเป็นแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการฝึกนะครับก็คือหากวันนี้คุณไร้ข้อจํากัดทั้งด้านการเงินและก็มีอิสระภาพทางด้านของเวลาและเงินทั้งหมดเลยคุณเนี่ยจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับเงินต่อให้คุณจะใช้จ่ายเนี่ยอาหารที่ราคาสูงมากๆโรงแรมเนี่ยที่ราคาสูงมากๆคุณจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับเงิน คุณก็จะยังคงสบายใจอยู่ใช่ไหมแน่นอนครับมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วฝึกสวมการเป็นว่าทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายเงินหรือว่าได้รับเงินก็ตามคุณสบายใจมากๆคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกปล่อยวางคุณเชื่อใจมันและคุณก็คิดว่ามันมีเงินมากมายเหลือเฟือสําหรับฉันเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่ากฎแห่งราดึงดูดเนี่ยทำให้เราหลอกตัวเองไหมใช่ครับมันคือการหลอกตัวเอง ถ้าเป็นผู้ภาษาทางการก็คือสวมกันเป็นถ้าวันนี้คุณหลอกสมองว่าตัวคุณเนี่ยมีแล้วเป็นแล้วและรวยแล้วและสําเร็จแล้วเนี่ยคุณดีใจไหมหรือว่าคุณรู้สึกดีคุณย่อมรู้สึกดีมากกว่าแต่เพราะว่าวันนี้คุณหลอกสมองว่าคุณจนมานานแล้วนั่นเป็นเหตุผลเดียวครับที่คุณทุกทรมานด้านการเงินกฎแห่งแรงดึงดูดก็คือคุณกําลังหลอกสมองว่าคุณรวยถูกแล้วครับนั่นคือการสวมกันเป็นที่ดีที่สุด เพราะว่าหากคุณเนี่ยเอาความทุก์นํำด้านการเงินไปดึงดูดเงินคําตอบที่ชัดเจนก็คือคุณจะขาดแคลนเงินหรือว่าคุณจะไม่มีเงินหรือคุณเนี่ยก็ต้องทุกข์ใจเรื่องการเงินต่อไปอีกแต่หากวันนี้คุณใช้ความสุขการมีอยู่การได้แล้วการได้รับแล้วการมีแล้วเมื่อคุณได้ใช้ความรู้สึกและอารมณ์เหล่านี้ไปหาเงินแน่นอนครับว่าคุณก็จะดึงดูดมันเพราะว่าเงินมหาศาลเนี่ยคือพลังงานที่สูงมาก และเป็นความเชื่อและความคิดที่อยู่ในระดับคลื่นความสะเทือนที่สูงม,มากเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับสัญญาณที่บอกว่าเงินกําลังมาหาคุณไม่ว่าคุณจะหาเงินใช้เงินอ,อมเงินหรือลงทุนก็ตามคุณจะวางใจในเงินคุณจะบอกว่าฉันไว้วางใจในเงินของฉันเพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์ความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรคุณจะวางใจว่าเงินจะเข้ามาหาคุณเสมอและคุณจะไม่มีความกังวลอีกต่อไปและคุณจะจับสัญญ,ญาณไปที่การคิดถึงสิ่งดี ความร่ำรวยความเหลือเฟือจากสินที่คุณมีอยู่ในตอนนี้หรือว่าคุณกำลังมองหามันแน่นอนว่าเงินจะมาหาคนที่คิดเกี่ยวกับมันในแง่ดีเท่านั้นหากคุณไม่เชื่อใจมันกงนังวลนั่นก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเงินจะไม่เข้ามาหาคุณเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้จงส่งสัญญาณความไว้วางใจเกี่ยวกับเงินออกไปยังจัก,กรวาลของคุณคุณทำได้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง motivation podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณซึ่งอัปเดตทุกๆเดือนเพียงเดือนละ80บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง motivation podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัครแล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง motivation podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสําหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับรวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโตประสบความสําเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ํารวยออป,ป้ามีเว็บบีนานะครับหรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า3ปีแล้วครับด้วยแพยชชั่นที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโคช้ชนะักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรลภาพทางการเงินด้วย NLP และการตลาดออนไลน์โอป้าเอนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า14ปีในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับเป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กรการตลาดรวมไปถึงการออกแบบสือ่อมีเดียปั้นทีมขายปั้นร้านค้ารวมไปถึงทักษะการขายการเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคนแมนพาวเวอร์และแน่นอนครับมากกว่า3ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงินผ่าน n l p และการตลาดออนไลน์ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง40ล้านนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากคนระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับอาจารย์วัชไมเคิลโบดักโทนีิรบินโรเบิร์ตคุยสกิไบรอันเทซี่ทีฮาร์เฟอร์แบรซิงเกอร์ ลาจิฟและอีกมากมายครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโต,ตมากขึ้นรวมไปถึงหลายคนที่เช่นชอบสาขาสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นคนพบแพชชั่นในตัวเองและเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับใครสนใจก็ทักมาที่ LineSIOPPA e s a นะครับและคุณสามารถติดตามช่องทางของอป้อีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอปปาอีสานภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วเราพบกันนะครับโอปปาอีสานมาร์โค้ด NLP สวัสดีครับ